สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เลิฟนะคะ อยู่ที่ร้านเน้นนมหาเรื่องอ้วนกันอีกแล้ว <laughs> การกินคือความสุขของเลิฟมาแล้วอย่างแรก ก็คือ โอ้เย็นนั่นก็คือน้ำนะคะ ชื่อว่าเน้นนม นี่โลโก้ร้านเน้นนม
วันนี้จะเอาเมนูอะไรนะ
ต นมฉ่ำโบ๊ะ
แค่ชื่อก็ฉ่ำแล้วใช่ไหม
ลองนะ รสชาติ เหมือน ใครเคยกินไหมที่มันจะเป็นร้านนมแล้วมันจะเป็นวัว และเรารออีกเมนูหนึ่งมานะคะ แล้วก็เรามาจะมาดูกันว่าเอาเดี๋ยวเราจะมาดามาดูกัน เราจะมาดามาดูกัน เราจะมาดูกันว่า เมนูนมฉ่ำโบ๊ะของเราเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเซตน้ำดื่มที่เราสั่งก็มาแล้วเป็นเอ่อเป็นโค้กนะคะ ที่ปักมากับผลไม้นานาต่างๆนะคะเขาจะมี
เขาเรียกว่าอะไรอะไรอะไร mix นะแม่ดูดิเขาเรียกว่าอะไร mix
มิกมิกอะไรอะ
เบอร์รี่มิก
เบอร์รี่ mix
โคคาโคล่า
โค้ก mix โค้ก mix เบอร์รี่
อ๋อโค้ก mix เบอร์รี่นะคะ ก็จะมีพวกเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่อยู่ข้างใน นะ สตรอเบอรี่เปรี้ยว
ต้องดึงขวดโค้กออกให้น้ำโค้กมันไหล
เหรอ เรือ อืมเหมือนเขาจะใส่น้ำแบบพวกผลไม้อะน้ำผลไม้ซ่าๆผสมมาอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ อืม อร่อยมาก คือมันไม่เหมือนโค้กปกติเพราะว่า เพราะว่าเขาจะใส่น้ำซ่าๆอยู่ข้างล่างด้วย อืมสตรอเบอรี่ก็เปรี้ยวมาก อุ้ยสตรอเบอรี่ตกเลย อืม <coughs> ซ่ามากค่ะ พูดเลย ตอนนี้นะคะ เมนูอีกเมนูหนึ่งก็มาแล้ว แต่นี้จะไม่ใช่นมฉ่ำโบ๊ะนะคะ มันอยู่ในเมนูของทอด แต่มันคือของหวานค่ะ นี่ มันคืออะไรให้ทาย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย มันคือ ช็อกโกแลตทอด ช็อกโกแลตทอดเนี่ยมันหมด มันก็เลยเหลือแต่นมสดทอด เราก็จะมาดูกันนะคะว่านมสดทอดเนี่ยมันคืออะไรนี่ดู น่ากินเนาะข้างนอกนะคะ มันจะกรอบๆแต่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไง ดู มัน ดูมันมันจิ้มมันจิ้ม ปื๊ดตัด มีธงก็ต้องใช้เป็นประโยชน์มา จิ้มเอาแหม เป็นซอสช็อกโกแลตหรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่สตรอเบอรี่หรือเปล่าเอานั่นเอาเฮ้ย เฮ้ยจ๋า เอานั่นเอา อร่อย รสชาตินะคะเหมือนปังปังปังเย็นอะปังปิ้งแล้วก็จุ่ม แต่มันอร่อยกว่า รสชาติคล้ายๆเทมปุระหน่อยๆ
แล้วข้างในมันเย็นไหมหรือว่ามันร้อนเหมือน
ข้างในมันร้อนเหมือนกัน
ร้อนเหมือนกัน มันเป็นนมนิ่มๆเหรอเหมือนชีสทอดอะไรอย่างงี้ปะ
จอด อืม ชาไปดีเลย อืม ตอนนี้นะคะนม นมชัมโบะก็มาแล้วแล้วก็มีปิ่นโตด้วย มาแล้วค่ะเมนูนมชัมโบะที่เรารอแล้วก็มีปิ่นโตด้วยก็คือนมข้นค่ะแล้วก็เป็นน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็เป็น ไม่รู้อะสีมั้ง อ่ะเรียบร้อย เฮ้ยอยากกินอะขอชิมชิมตอนยังไม่ปรุงอะไรก่อนแล้วกัน อ่า เกล็ดน้ำแข็งรสนมค่ะ <laughs> เหมือนหิมะมาก ต่อไปเรามาเปิดปิ่นโตกันดีกว่าซึ่งปิ่นโตถามว่านี่เกิดทันไหมไม่ทันค่ะไม่เคยเปิดอันนี้คือการเปิดครั้งแรก แม่ยุ้ย เปิดปิ่นโตยังไง <laughs> เอา เอามาเอาออกมากัน ดูอย่างแรกนะคะอะไรอ่ะ ว้าวมัชเมลโล่เป็นของตกแต่งนะคะ อืมมีมัชเมลโล่ด้วย น่ากินนะดูดิ เป็นผลไม้ครับ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
กีวี
อ๋อกีวีส้มแล้วก็อะไรสักอย่างนะคะเป็น
ส้มแล้วก็อะไร
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่เหรอ
ใช่จ้ะ
โอ้ เป็นผลไม้ที่ชื่อว่า
แตง
แตง
แตงอะไร
แตงแตงโม ฮะ ทำไมแตงโมมาอย่างเงี้ย เขาปั้นแตงโมเลยสุดยอดมาก เอาล่ะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาทำบิงซูของเราแล้ว มาอย่างแรกเราก็ต้องเอา มือเลยแล้วกันเพราะเราล้างแล้ว มาแปะตรงนี้ <laughs> อันนี้อาจำมาจากภาพที่เราเคยเห็นนะคะ มันก็ต้องแปะข้างหลัง ปั๊บ แล้วก็ข้างหน้า สายกาตะระยะสายตากะระยะ แล้วก็ ข้างๆนี่ได้แล้วโอ๊ยเจ็บมือแล้วก็เป็นมัดเมลโล่ปะตรงนี้สองข้างนะคะ นี่เป็นยังไงล่ะ ยานรบนะคะยานรบ ก็ป๊อปคอร์น อ๋อป๊อปคอร์นไม่ใส่ เพราะว่าเราจะเอามากิน <laughs> เอาช็อกโกแลตนิดหน่อยช็อกโกแลตนี้เราจะโรยเลย ซึ่งไม่ได้ดังใจเรามาก ช็อกโกแลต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  อุ้ยตาย ข้างมันนะคะ ไหนก็ได้ อ่ะข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย โอเค ต่อไปเราก็จะใช้มันเมโลอีกหนึ่งอัน ต่อไปก็ใช้ กีวีเอาส้มก่อนแล้วกันเพราะเราเพราะเราไม่เคยกินกีวี เราไม่เคยกินกีวีนะคะ อ่าต่อไปก็เอานี้ปัก ปักตรงไหนดีเนี่ย ปักตรงนี้เองตรงนี้แล้วกันอ่ะ ปึ๊บแล้วก็ ตรงนี้ชอบมากเลยการการประดิษฐ์ประดอย แล้วประดิษฐ์สวยไหม <laughs> ไม่สวยแต่ชอบ สนุกทำไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมากต่อไปก็กีวีค่ะอุ้ยเห็นมือมาก กีวี ปักอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่นมเลย เราจะค่อยปล่อยให้มันละลาย ปึ๊บ อ่าแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะหวานเกินไปนะคะต่อไปก็เป็นน้ำอะไรสักอย่างหรือมองไม่เห็นน่ะ ดู ว้าวน้ำสตรอเบอรี่ นี่สุดยอด ต่อไปก็เป็นน้ำสตรอเบอรี่หรือเปล่าเริ่มไม่รู้เริ่มมองไม่เห็น อุ้ยอันนี้เป็นน้ำบลูเบอร์รี่นะคะเป็น แยมบลูเบอร์รี่ ดู อ่าบลูเบอร์รี่ใส่เยอะหน่อยเพราะชอบ นมใส่น้อยเพราะว่าทุกวันนี้ก็กินนมเยอะอยู่แล้ว ออกไปนะคะเพราะว่ามันจะขัดขวางการกินของเรา ให้ดูชื่อก่อนร้านเน้นนมอย่าลืม อืม อืม อ๋อ รสชาติมันช่าง เหมือนอยู่ในหมู่มวลดอกไม้ อืม ข้างในเขาเอาวิปปิ้งครีมอัดมาด้วยนะคะ อืม ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เลิฟด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปหาเรื่องอ้วนก่อนนะคะ <laughs> คุณจะไปกินนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมมากันนะคะที่ร้านเน้นนมพุทธมณฑลสายหนึ่งนะ อืมบ๊ายบาย